ท่านมหา
ฮะ
ได้ข่าวแล้วบ่
ข่าวอีหยังล่ะ
พระวัดกลางถูกจับ
พระวัดกลางถูกจับ
แม่น
ถูกจับเรื่องอีหยังอะ
พระกินเณร
พระกินเณร พระกินเณรในจังไหนอะ
เณรปอกแปด พระปอกเก้า
ส่มภัคเสี่ยน คืออะไรอ่ะ ส่มภัคเสี่ยนคืออะไรอ่ะ ยังไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรอ่ะ
โคตรแม่ง
ส่มภัคเสี่ยนส่มภัคเสี่ยนส่มภัคเสี่ยน
ยินดีครับพี่น้อง
ยังไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวเข้าใจเองแหละ